ซึ่งรายละเอียดต่างๆผมอยากจะให้ท่านรองผู้บังคับการแต่ละท่านนะครับแล้วก็หัวหน้าหน่วยแต่ละหน่วยได้แถลงผลงานของตัวเองนะครับ ในส่วนของหลักๆวันนี้ที่เม็ดยาเยอะๆนะครับก็คือบกนสามนะครับเป็นเรื่องของการ สืบสวนจับกลุ่มกลุ่มที่ ส่ง สินค้าเป็นพัสดุไปยังพื้นที่ภาคใต้นะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมขอให้ท่านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามเป็นคนนำเสนอในเรื่องของผลงานของบกนสามส่วนบกนอื่นนะครับเดี๋ยวเราเดินตามบอร์ดนะครับให้แต่ละหน่วยเป็นคนอธิบายครับขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เราได้รับแจ้งจากสายลับของเรานะครับซึ่งเราให้ปลอมตัวอยู่ใน บริษัทที่ทำขนส่งเอกชนนะครับ รายหนึ่งนะครับได้รับทราบว่ามี การขนส่งยาเสพติดเป็นล็อตๆลงทางภาคใต้นะครับครั้งหนึ่งประมาณ สองแสน เม็ด สามแสนถึง สี่แสน เม็ด เราก็ได้วางสายไว้นะฮะ พอถึงวันเวลาเมื่อวานนี้นะครับก็ได้รับแจ้งว่ามี ชายสองคนนะครับมาส่งพัสดุ ตามที่เราวางแผนไว้ก็คือมีกล้องวงจรปิดต่างๆเก็บรายละเอียดในการมาส่งแล้วเก็บหลักฐานต่างๆนะครับผลการตรวจสอบนะครับก็เป็นไปตามที่เคยสืบสวนมาเป็นเครือข่ายของออฟหนองจอกนะครับก็ได้ทำการออกหมายจับและจับผู้ต้องหาได้สองคนยาบ้า สี่แสน เม็ดแล้วก็ทำการ ออกหมายจับสมคบอีกในอนาคตนะครับได้อีกสองรายครับขอบคุณครับ
ครับของบกนสามก็จะมีการขยายผลต่อเนื่องไปอีกนะครับว่ามีการส่งลงไปที่ภาคใต้หลายจังหวัดนะครับทั้งภาคแปดภาคเก้าแล้วก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็อยู่ระหว่างการขยายผลต่อครับของบกนหนึ่งเชิญเลยครับพี่เคครับ
ครับ ผมพันตำรวจเอกวิชัยสมกุลครับผู้กำกับสืบหนึ่งก็ตัวแทนของ บกนหนึ่งครับผลงานของบกหนึ่งในภาพรวมก็ของสืบหนึ่ง วันนี้เรามาสองคดีครับคดีแรกเป็นอาชญากรรมข้ามชาตินะครับเป็นคนจีนที่ก่อนหน้านั้นเราจับไอซ์ส่งไปอเมริกาได้ประมาณยี่สิบกว่ากิโล แล้วเราออกหมายจับสมคบคนจีนไว้ปรากฏว่าวันนี้เราสามารถจับหัวหน้าตัวบงการได้ที่สมุทรปราการอันนี้ส่งดำเนินคดีที่บชปสเรียบร้อยนะครับ ส่วนเคสที่สองเนี่ยเป็นเคสที่จับเมื่อปีที่แล้วจับ เครือข่ายของไอ้หมูแถวพญาไทได้ได้ย้ายประมาณ สิบสอง จี นะครับจากนั้นเราก็เกาะมาตลอดนะครับจนเมื่อเช้าเราขอหมายค้น ค้นเครือข่ายค้นเจ้าของบัญชีปรากฏว่า เราได้ยาส่วนหนึ่งประมาณไม่เยอะประมาณสัก สองสาม จี นะครับแต่ว่าได้บัญชีม้าประมาณ เจ็ดแปด เล่มแล้วก็ยึดทรัพย์อีกประมาณทั้งรถทั้งเงินสดทั้งของแบรนด์เนมนาฬิกาแล้วก็รองเท้าต่างๆทั้งอาวุธปืนด้วยเบ็ดเสร็จก็ประมาณเกือบสี่ล้านครับของบกหนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับบกหนึ่งก็ถือว่าเป็นการขยายผลต่อเนื่องนะครับในเรื่องของคดีรายย่อยและต่อเนื่องไปครับสองครับ มีไหม ครับสี่มีอะไรไหมครับ เชิญครับ
ขออนุญาตครับในส่วนของเรียนผู้บัญชาครับในส่วนของคอนสี่เนี่ยมีการจับกลุ่ม เป็นเครือข่ายครับเครือข่ายที่มีการแพร่ระบาดตามโครงการเด็ดปีกผู้จำหน่ายผู้ค้ารายย่อยนะครับ คือเราไปเจอตลาดจากการสืบทราบแล้วเราก็ไป ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาที่มีการจำหน่ายในพื้นที่ของตลาดแห่งหนึ่งในพื้นที่โคกครามนะครับซึ่ง ได้ทั้งผู้ ผู้จำหน่ายแล้วก็ตัว ตัวหัวหน้าระดับแถวสองนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการต่อไปยัง บุคคลที่เป็นหัวหน้าต่อไปนะครับได้ปืนมาสองกระบอกแต่ไม่จากปืนปืนยาวสามกระบอกนะครับแต่ปืนยาวสามกระบอกในส่งตรวจแล้วเลยไม่ได้นำมาวันนี้อีกอันหนึ่งก็เป็นเครือข่ายของวัดสาครนะครับในพื้นที่โชคชัย ซึ่ง ตอนนี้อยู่ระหว่าง ดำเนินการขยายผลและก็เราก็ได้นำบุคคลที่อยู่ในเครือข่าย ให้ ออกมา ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับคือให้เขาสึกออกมาดำเนินการตามกฎหมายครับครับ
ครับขอบคุณครับ หกครับ เชิญครับ
ครับในส่วนของบกนหกนะครับมีเคสที่จับกุมนะครับก็สืบเนื่องจากเป็นการขยายผลจากข้อมูลการซักถามนะครับเมื่อปลายปีที่ผ่านมามีการจับกุมยาบ้า แปดพัน เม็ดสนไอปทุมวันนะครับต่อมาได้มีการขยายผลเจ้าของงานนะครับบัญชีลูกค้านำมาแตกนะครับก็สามารถไปตรวจค้นได้เมื่อตอนเช้าครับ หนึ่งหมื่นสองพัน เม็ดนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นผู้จำหน่ายที่อยู่ในชุมชนซอยสองพระครับก็เป็นไปตามนโยบายครับที่เน้นผู้จำหน่ายในชุมชนครับครับผม
เจ็ดครับ เดี๋ยวเจ็ดจะนำเสนอที่หน้าชาร์ตนะครับแปดครับ ครับ
ครับของนนคแปดเป็นความร่วมมือระหว่างตำรวจสืบสวนนครบาลแปดกับ ตำรวจสืบสวนจังหวัดระนองนะครับเป็นการดำเนินการเครือข่ายที่มีการส่งยาเสพติดทางไปรษณีย์จากพื้นที่ฝั่งทุ่งคูเนี่ยลงไปจำหน่ายในภาคใต้ครับก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งรายแล้วก็มียาเสพติดเป็นยาไอซ์ หนึ่งจุดหก กิโลยาบ้า หนึ่งหมื่นหกพัน เม็ดแล้วก็ยาอื่นยาเสพติดอื่นประกอบนะครับพฤติการคือกลุ่มนี้จะรับยาเสพติดมาแล้วก็จะซุกซ่อนใส่แก้วเยติแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไป บริเวณต่างจังหวัดนะครับก็สามารถดำเนินคดีได้ครับ
ครับสำหรับบกเก้านะครับในห่วงที่ผ่านมาก็ได้ ผลจากการซักถามผู้เสพที่นำตัวบำบัดนะครับก็สามารถกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติการได้ยี่สิบเจ็ดเป้าหมายนะครับในวันนี้ก็สามารถจับกุมได้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคดีครับซึ่งเป็นข้อหาแรงสิบแปด รายครับผมครับในส่วนผลการปฏิบัติที่สำคัญเนี่ยก็ได้ติดตามจับกุมผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่เบื้องต้นเนี่ยได้ หนึ่งหมื่น เม็ดก่อนครับขยายผลไปในบ้านของผู้ต้องหาก็ได้ยาบ้าอีกอีกหนึ่งแสนเม็ดนะครับก็ สามารถจับกุมได้สอง สอง สองคนครับซึ่งจากการซักถามได้มีผู้เกี่ยวข้องอีกสองคนนะครับซึ่งจะดำเนินการออกหมายสมคบต่อไปครับในส่วน นี้ก็ขออยากฝากประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่ เกี่ยวข้องกับผู้ที่ค้ายานะครับถ้าถ้าเกิดท่านเนี่ยให้ผู้ต้องหาเนี่ยใช้บัญชีเงินหรือซิมเปิดซิมให้นะครับหรือว่ามีการให้ยืมรถต่างๆนะครับท่านอาจจะถูกดำเนินคดีในข้อหาสมคบในการช่วยเหลือสนับสนุนครับขอขอฝากประชาสัมพันธ์ครับผมครับ
ครับหนึ่งก็หนึ่งครับ
ครับสำหรับหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ จะเป็นการ ของพุ่งเป้าไปที่ผู้เสพกับปาร์ตี้นะครับเราก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ได้จับนะครับหนึ่งรายนะจับเราก็จับได้ขณะที่กำลังขายเอามาส่งนะครับจำนวนเล็กน้อยนะครับ ห้าจี แต่ว่าเราก็ขยายผลเข้าไปที่ห้องเนี่ยเราก็เจออีกสี่กิโลโดยประมาณนะครับจุดนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาแบ่งขายรายย่อยเนี่ยเป็นการอำพรางครับโดยการ เก็บไว้ในกระปุกครีมนะครับซึ่งจากการสอบถามแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเปิดบริษัททำแบรนด์ครีมขึ้นมาบังหน้าเพื่อจะใช้ส่งยาเสพติดเดี๋ยวส่วนวิธีการเนี่ยครับเดี๋ยวเชิญที่บูธนะครับเดี๋ยวน้องๆจะสาธิตให้ดูว่าเขาอำพรางกันยังไงนะครับสำหรับหลังจากเคสที่เราจับมาได้เนี่ยก็นำไปสู่นะครับการปฏิบัติการในวันนี้ซึ่งเราก็ตรวจค้นทั้งหมดสิบจุดนะครับก็วันนี้ก็ตรวจสามารถจับกุมเพิ่มได้อีกสามจุดนะครับสำหรับทรัพย์สินด้านข้างนะครับก็เป็นของ ผู้ค้าที่เรายึดทรัพย์มาได้ก็ตกอยู่ที่ประมาณสักสิบล้านบาทครับเดี๋ยวรายละเอียดก็เชิญที่บูธนะครับจะมีน้องๆจะนำเสนอรายละเอียดให้ฟังครับ
ครับในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะให้ท่านผอ.ปสกทมนะครับซึ่งในเชิงนโยบายก็เรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณท่าน พลตำรวจตรีธินกรลังมากนะครับรองผู้บัญชาการนครบาลนะครับในส่วนของนโยบายเองนะครับจะเห็นว่า จากนโยบายข้อสั่งการของท่านนายกนะครับของท่านรัฐบาลที่เข้ามาบริหารประเทศตั้งแต่ เดือนกันยานะครับจะเห็นว่า รัฐบาลเนี่ยมีนโยบาย อย่างจริงจังครับท่านลงมาดูเองครับโดยเฉพาะท่านนายกเองเนี่ยท่านลงมากำกับดูแลเองตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ปีงบประมาณมาเนี่ยมีข้อสั่งการชัดเจนครับ ปลุก ปลูกพลังชุมชน ปราบครับให้ปราบปรามเครือข่ายการค้าแล้วก็ยึดทรัพย์เปลี่ยนครับเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยนะครับตั้งแต่ต้นปีงบประมาณมาเนี่ยทางสำนักงานปปสเองได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งด้านป้องกันปราบปรามแล้วก็บำบัดนะครับเพื่อที่จะประสานงานบูรณาการ เพื่อที่จะดำเนินการตามข้อสั่งการของรัฐบาล นะครับตั้งแต่ต้นปีงบประมาณเองปปสกทมได้ร่วมกับทางกองบัญชาการนครบาล เปิดปฏิบัติการเด็ดปีกมาเป็น จำนวนทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับในการเปิดปฏิบัติการทั้งหมดเจ็ดครั้งเอง เราก็ ส่วนใหญ่มุ่งเป้าก็คือการตัดการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน ในขณะเดียวกัน เรา ลด ดีมานของความต้องการของผู้เสพโดยการนำผู้เสพเข้าไปสู่การบำบัดนะครับจะเห็นว่าในช่วงระยะเวลาสามเดือนตั้งแต่มิถุนากรกฎาแล้วก็จะสิ้นสุดในเดือนสิงหา จากข้อสั่งการของท่านท่านนายกเองเนี่ยก็สั่งการให้ทุกหน่วย ให้ทำงาน อย่างเข้มข้นหนักขึ้น ถึงแม้ในช่วงที่ผ่านมาจะมีการปราบปรามมีการยึดทรัพย์ได้ มากเพียงพอแต่ประชาชนยังไม่ได้รับความพึงพอใจแล้วก็ยังไม่เชื่อมั่นจึงเป็นข้อสั่งการในช่วงสามเดือนที่ได้มีการ ประชุมครม.ครม.สัญจรที่ โคราชที่นครราชสีมานะครับท่านสั่งให้ทุกหน่วยงานครับดำเนินการให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมเราก็จะเห็นว่าในวันนี้ ทุกบกนที่ได้มีการขยายผลได้มีการจับกุมจะเห็นว่า บางรายมันเล็กๆแต่ทรัพย์เยอะ บางรายมีการขนส่งทางพัสดุไปรษณีย์ อยากนำเรียนพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชน ให้เกิดความมั่นใจแล้วก็พึงพอใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจปปส หน่วยงานปกครองนะครับรวมทั้งเรื่องของการบำบัดเองนะครับว่า ในการทำงานของเจ้าที่ของรัฐเองเนี่ยไม่ได้ละเลยหรือเพิกเฉย ใดๆเลยนะครับให้ความสำคัญกับทุกมาตรการไม่ว่าจะเป็นการป้องกันปราบปรามแล้วก็บำบัดนะครับ การขยายผลจะเห็นว่าเดี๋ยวอพอพอลงไปแต่แต่ละบกนจะเห็นว่าเป็นการขยายผลจากรายย่อยนะครับโดยเมื่อสักครู่ของบกนหนึ่งเนี่ยชัดเจนนะครับขยายผลมาโดยตลอดของหนึ่งเก้าหนึ่งก็เห็นไหมครับทรัพย์เยอะนะครับเพราะฉะนั้น ในนโยบายของรัฐบาลเองแล้วก็ทางกระทรวงยุติธรรม โดยสำนักงานปปสเองเนี่ยก็ได้ รับนโยบายของท่านเลขามา โดยที่ทางสำนักงานปปสก็จะมีการประชุมที่เรียกว่าสปกครสที่มีการติดตามการทำงาน ของทุกหน่วยงานเป็นประจำทุกสัปดาห์ปปสภาคแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในภาคทั้งกทมด้วยก็จะต้องมีการประชุมกันทุกสัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจะนำเรียนทางประชาชนแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนว่า มั่นใจแล้วก็ เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐได้เนื่องจาก ท่านนายกผู้บริหารระดับสูงของประเทศครับได้ลงมากำกับติดตามดูแลด้วยตนเองนะครับ